ขายทองนะครับ อันนี้ก็วันที่ 28 กุมภานะครับ เป็นวันสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คนก็เยอะทีเดียวนะครับ
อันนี้จะรับเป็นสแกนจ่าย
ร้านก็เปิดเป็นเวลาธรรมดานะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับ ถึงช่วงเย็นๆนะครับ โอนจ่ายสแกนจ่ายรูดบัตรจ่ายได้หมดนะครับ ร้านฮั่วเซงเฮงนะครับ มาลงทุนในทองได้นะครับ มาซื้อมาขายทองได้นะครับ จะลงผ่านแอป ซื้อในแอปก็ได้นะครับ อยู่ในตึกยูไนเต็ดสีลมนะครับ ข้างๆตึก CP นะครับ ข้างๆก็จะมีสตาร์บัคนะครับ เดินจากหน้าตึกเข้ามาก็นิดเดียวครับ เจอเลยครับ